ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่207ต่อจากอนิเมะฝนโลหิตนั้นไม่หนาหนักและพื้นที่ที่มันหยดลงมาก็ไม่ได้กว้างใหญ่ มันล่วงลงมาเพียงแค่ตีนเขาที่พวกเขายืนอยู่เท่านั้น ชินมู่เห็นต้นไม้และดอกไม้จำนวนมากงอกขึ้นมาด้วยความเร็วที่น่าแตกตื่น ลำต้นสูงริ้วเขียวขจี และปานวิญญาณในบริเวณรอบๆนั้นหนาแน่นจนแทบจะกลายเป็นสสารให้จับต้องได้ ลอยไปมาท่ามกลางพฤกษาชาติราวกับแถบแพร ท่ามกลางมวลบุปผาชาติมันมีหมอกขาวราวกับนมที่ขับให้ดงดอกไม้แจ่มชัดอ่อนหวานเป็นพิเศษ หลังจากฝนที่โปรยปลายอย่างยาวนานทั้งทะเลสาบล่องคูและแม่น้ำล้วนแต่เต็มปิ่ม มัจฉามากมายขยายขนาดอย่างบ้าคลั่งกลายเป็น สัตว์ประหลาดปลาเหมือนกับที่ในดินแดนโบราณ บางพวกก็มีขางอกเงยออกมากระโดดขึ้นบนฝั่ง เมื่อพวกมันอ้าปากรับหยาดน้ำฝน ฟันแหลมคมราวกับใบมีดโกนนั้นก็เผยออกมา สัตว์มงคลทั้งหลายในภูเขา ร่างกายขยายใหญ่ขึ้นมีหนามกระดูกโผล่ออกมา ทำให้พวกมันดูน่ากลัว นางเงือกในทะเลสาบก็กลายเป็นมหึมาอย่างผิดปกติ ใบหน้าอันงดงามพวกนางก็กลายเป็นพิลึกประหลาดพลังงานในโลหิตเทพนั้นมากมายเกินไปและแปรเปลี่ยนให้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดกลายเป็นสัตว์ประหลาดพิลึกกึกกือ พวกมันเติบโตอย่างควบคุมไม่ได้ และสถานที่ที่ถูกฝนโลหิตแตะต้องเป็นที่แรกก็ยิ่งเติบโตงอกงามอย่างน่ากลัวกว่าที่อื่น พื้นแผ่นดิน และแมลงก็เป็นสิ่งมีชีวิตดังนั้นเมื่อถูกชโลมด้วยเลือดโลหิตเนินเขากลายเป็นสถานที่ที่เหมือนกับแดนโบราณวินาศ ในสายตาของฉินมู่มันมีปานอันเข้มข้นของหยินและหยางสี่สัญลักษณ์ห้าเปลี่ยนผ่าน ได้เปลี่ยนสมดุลในร่างกายของสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์อันพิลึกกึกกือแต่ว่ามันก็แตกต่างจากที่บ้านของเขา สัตว์พิสดารส่วนใหญ่ในแดนโบราณวินาศมีสายเลือดของเทพและมารเป็นสิ่งที่สืบทอดกันมาแต่สัตว์พิสดารที่เนินเขาแห่งนี้ ได้ถูกเปลี่ยนแปลงจากพลังงานที่เข้มแข็งในโลหิตเทวะเทพตนไหนกันนะที่ตายใช่เทพครองแดนเลี้ยงมังกรหรือเปล่านะมู่ชิงไตถาม ข้างนอกโถงใหญ่ทั้งภูเขาถูกอาบไปด้วยแสงมงคลหลากสีหมอกขาวประดับประดาสถานที่นี้ราวกับเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์แต่ทว่าหากพวกเขาเดินเข้าไปในฝนโลหิตพวกเขาคง จะร่างกายเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกับสิ่งมีชีวิตทั้งหลายในภูเขานั้น หากว่าพวกเขาไม่ออกไปตากฝนจนโชกชุ่มตรงๆพวกเขาก็สามารถฝึกบำเพ็ญอยู่ใต้หลังคาเพื่อดูดซับเอาพลังงานเทวะที่แข็งแกร่งข้างนอกและนั่นสำหรับผู้ฝึกวิชาเทวะแล้วย่อมนับว่าเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์สำหรับการฝึกวิทยายุทธถ้านับจากความเข้มข้นของพลังงานวิญญาณและพลังงานเทวะแล้วแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองแห่งแห่งจักรวรรดิเหยียนคังด้อยกว่าที่นี่มากเพราะไม่ว่าอย่างไรไม่ว่าจะเป็นลัทธิมารฟ้าสำนักเต๋าหรือวัดใหญ่ฟ้าคำรามก็ไม่มีที่ไหนสามารถสังหารเทพเพื่อมาหล่อเลี้ยงพลังงานในแดนศักดิ์สิทธิ์ของตนได้ท่านยายปลีกตัวมาอยู่ในแดนรกร้างนี้เพื่อกักหลีเทียนสิงเอาไว้แต่ท่านยายคงไม่คิดว่าสถานที่แห่งนี้จะกลายเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์สำหรับการฝึกปือสินะ ฉินมู่สีหน้าก็แปลกประหลาดเขาใช้กระบี่ไร้กังวลยื่นออกไปลองรับโลหิตเทพเจ้ามาหยดหนึ่ง และพิจารณานี่ไม่ใช่โลหิตของเทพครองแดนเลี้ยงมังกรโลหิตของเขานั้นเป็นสีโลหิตมังกร แต่พลังงานเทวะในโลหิตนี้ไม่ใช่แบบนั้น สีหน้าเขาก็แปลกพิกลข้าเคยเห็นโลหิตเช่นนี้มาก่อน ฉินมู่เทกระบี่ลง หยดโลหิตนี้ก็กลิ้งไปยังปลายแหลมกระบี่ เขาใช้ข้อมือยกกระบี่ขึ้น หยดของเหลวนั้นไหลไปอย่างต่อเนื่องบนกระบี่ และไม่ร่วงหล่นลงไปฉินมู่พยักหน้าข้าเคยเห็นโลหิตเทพเจ้านี้มาก่อนเมื่อ1 ปีที่แล้วตอนภัยพิบัติหิมะหยุดลงอย่างฉับพลันราชครูเป็นผู้ไปพบเจอเทพเจ้าผู้ทรงภัยพิบัติ เขาต่อสู้อย่างดุเดือดกับเทพเจ้าตนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสในที่สุดแต่ทว่าเทพเจ้าตนนั้นก็บาดเจ็บหลั่งโลหิตลงมา เมื่อข้าไปเยียวยาอาการบาดเจ็บให้ราชครู ข้าได้เห็นโลหิตของเทพเจ้านั้น พลังงานในโลหิตก็คล้ายคลึงกับที่นี่เป็นอย่างมากในครั้งกระนุนฉินมู่ได้ใช้ใจกระบี่ที่เท่าใบมอบให้เพื่อใช้เป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างเศษซากทักษะเทวะของเทพนั้นกับโลหิตของเทพตนเดียวกัน กระตุ้นพลังงานของพวกมันเพื่อให้หักล้างขจัดกันเองและบรรเทาอาการบาดเจ็บนั่นแหละเขาถึงสามารถเยียวยาราชครูได้แต่ทว่าหักล้างของพลังงานได้กลืนกินใจกระบี่ของเขาไปมากและใจกระบี่นั้นเท่าใบมอบให้เขาเพื่อใช้จัดการกับผู้ใหญ่บ้านใช้ในการตึกตองทำความเข้าใจ วิชาหลอมสร้างตีเหล็กชั้นสูงยิ่งขึ้น ฉินมู่จึงย้อนนึกเสียใจกับความเสียหายที่เกิดขึ้นฉินมู่จดจำคืนวันเหล่านั้นได้เป็นอย่างดี นั่นเพราะว่าในเวลานั้นจักรพรรดิเอียนเฟิง ถูกล้อมสังหารโดยเจ้าสำนักเต่าเท่าและอยู่ไรเท่าจนเกือบตายและเป็นฉินมู่ที่ช่วยชีวิตเขา ในตอนนั้นราชครูและจักรพรรดินั้นกลายเป็นคน ทุกกลภาพและตกอยู่ในสภาวะย่ำแย่ทั้งคู่ ราชครูได้พาครูยินของเขามาปลีกตัวเร้นกายในหุบเขาไร้ชื่อ ขณะภรรยาเขานั้นกำลังตั้งครรภ์ เทพเจ้าที่ถูกปืนใหญ่เทวะยิงตะวันสังหารนั้นคือเทพเจ้าที่มาส่งภัยพิบัติหิมะสายตาฉินมู่เดี๋ยวสว่างเดี๋ยวก็มืดนี่คือกรรมตามสนองเขาสมควรตายในระหว่างภัยพิบัติหิมะประชากรของจักรวรรดิเหยียนคังลดลงไปถึง2 ใน 3 ส่วนจำนวนผู้คนที่ตายมากยิ่งกว่าสงครามครั้งไหนๆ ทั้งสามจากนครหยกน้อยไม่พูด เมื่อภัยพิบัติหิมะมาราชครูได้ไปยังนครหยกน้อย ผู้สันโดษชิงโหยพยายามหยุดยั้งเขา หมายจะล้างตัวเขาในนครหยกน้อยเพื่อยับยั้งการปฏิรูป เซียนทั้งหลายแห่งนครหยกน้อยคิดว่าเป็นเพราะการปฏิรูปของราชครูและจักรพรรดิ ที่เป็นรากเหง้าของภัยพิบัติการปฏิรูปต้องถูกยับยั้งเพื่อให้ภัยพิบัติจบสิ้นลง วางมู่รันและพวกก็ได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้ หลังจากอารมณ์เสียอยู่หลายวันราชครูก็ยังคงออกไปจากนครหยกน้อย และไม่นานนักภัยพิบัติหิมะ ก็จบสิ้น แต่ทว่าผู้สันโดษชิงโหยหน้านิ้วคิ้วขมวดกับเรื่องนี้และบอกกับพวกเขาว่า จักรวรรดิเหยียนคังยังคงมีเจตจำนงแรงกล้าที่จะเดินหน้าการปฏิรูปต่อในตอนนั้นไม่ว่าจะเป็นราชครูหรือเหล่าผู้อมตะแห่งนครหยกน้อย ไม่มีใครเลยที่คาดคิดว่าเหตุการณ์จะดำเนินมาถึงขั้นนี้ ไม่มีใครคาดคิดเลยว่าจะมีเทพร่วงหล่นตกมาตายและเป็นเทพตนที่มาส่งภัยพิบัติเสียด้วย ยากจะบอกด้วยว่าความตายของเทพตนนี้จะนำอะไรมาสู่จักรวรรดิเหยียนคัง ไม่มีใครคาดเดาหรือทำนายได้ ฉินมู่ก็ใช้น้ำสะอาดล้างควงหยกจักรพรรดิหลายต่อหลายครั้งแต่เขายังคงไม่กล้าสัมผัสมัน เขาผสมสมุนไพรจำนวนหนึ่ง ให้ควงหยกแช่อยู่ในน้ำสมุนไพรเหล่านั้น แล้วจึงหยิบมันขึ้นมาในที่สุดจากนั้นเขาก็แขวนห้อยมันไว้ที่คอ ข้างนอกฝนโลหิตค่อยๆซาลงและเมฆดำบนท้องฟ้าเริ่มกระจัดกระจายท้องฟ้าสว่างสดใสอีกครั้ง ฉินมู่และพรรคพวกเดินออกมาจากโถงใหญ่และเหินขึ้นไปบนอากาศเพื่อหลีกเลี่ยงโลหิตที่เจือกนอง ท้องฟ้าใสกระจ่างไม่มีเมฆหมอกในระยะหมื่นลี้การต่อสู้บนนภาอากาศเหนือจักรวรรดิเหยียนคัง เหมือนกับความฝันที่ไม่เคยเกิดขึ้น แสงตะวันก็สาดส่องลงมาจาก ทิศตะวันตกและฟ้าสีไพรินก็ดูกระจ่างกว่าที่เคยราวกับถูกชำระล้างจนสะอาดพิสูจน์ อากาศก็ดูสดชื่นมากกว่าที่เคยเป็นพวกเขายืนอยู่บนอากาศและมองไปรอบๆทันใดนั้นฉินมู่มองไปทางทิศเหนือและเห็นวัตถุใหญ่มหึมาลอยมามันก็คือปืนใหญ่เทวะยิงตะวันและมันถึงกับลอยริ้วตรงมาทางพวกเขา จักรพรรดิและราชครูนั้นยืนอยู่บนแท่นปืนใหญ่เสื้อผ้าพวกเขาสะบัดไปมาข้างๆพวกเขายังมีขุนนางเจ้าหน้าที่อยู่ด้วยมากมาย ฉินมู่ได้สอนจักรพรรดิในวิธีควบคุมปืนใหญ่เทวะยิงตะวัน จักรพรรดิน่าจะเป็นคนยิงปืนใหญ่เมื่อคู่บนแท่นปืนเปลวไฟของเตาหลอมพลังงาน ค่อยๆแลบเลียออกมาเป็นเพลิงสีขาวขนาดเนตรเทวะตรงใจกลางนั้นกำลังหมุนไปรอบๆอย่างช้าๆและแผ่พานุภาพที่น่ากลัวออกมาใบหน้าของจักรพรรดินั้นเบ่งบานไปด้วยความสุขเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นปืนใหญ่เทวะที่ท่านหลอมสร้างขึ้นมาได้ยิงเทพเจ้าตายไป หลงวี่ถอนหายใจ ยุคสมัยได้เปลี่ยนไปแล้วแม้แต่ปุถุชนก็สามารถสังหารเทพเจ้า ผู้สูงส่งเหนือผู้คนกษัตริย์มนุษย์นี่เป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายกันแน่ ข้าก็ไม่รู้ ข้ารู้แต่ว่าต่อไปจากนี้เทพเจ้าไม่สามารถทำอะไรได้ตามอำเภอใจอีกต่อไปจิตใจฉินมู่ก็เริ่มสั่นสะท้านปืนใหญ่เทวะยิงตะวันที่เขาหลอมสร้างขึ้นมา ได้ยิงสังหารเทพเจ้าผู้สูงส่งนั่นนับว่าเป็นเกียรติยศอันสูงสุด หลงวี่มองไปที่เขาและถอนหายใจ กษัตริย์มนุษย์มีบันทึกมากมายในนครหยกน้อยของข้า หากว่าท่านมีเวลาข้าคิดว่าท่านควรจะลองอ่านเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของยุคสมัยก่อนๆนะฉินมู่ก็ตกใจเหาะขึ้นไปบนแท่นปืนใหญ่ ข้ายังคงต้องกลับไปที่เมืองหลวง ร่วมกันศึกษาค้นคว้ากับน้องสาวหวีจิวถึงวิธีฝึกปรือบ่มเพาะจิตวิญญาณดั้งเดิมในขั้นหกทิศเพื่อขับเคลื่อนการปฏิรูปให้ก้าวหน้าไปอีก เมื่อมีเวลาข้าจะไปที่นครหยกน้อย เซียนเฒ่าทั้งหลายรับปากว่าจะให้โอกาสข้าเข้าไปทดสอบในโถงแห่งห้าปาน หลงวี่ก็ถอนหายใจและไม่กล่าวอีกวางมู่รันก็รุ่มหลงกับการฝึกปือส่วนมู่ชิงไตอยู่นิ่ง ไม่ได้ท่ามกลางบรรดาศิษย์แห่งนครหยกน้อย หลงวี่นั้นเป็นเพียงคนเดียวที่เยือกเย็นพอจะอ่านตำราบันทึกมากมายที่แดนศักดิ์สิทธิ์มีไว้ในครอบครอง ปืนใหญ่เทวะยิงตะวันสังหารเทพเจ้านั้นนับว่าน่าแตกตื่นแต่ผลพวงที่มันจะนำมาทำให้พวกเขากังวล วางมู่รันและมู่ชิงไตได้ไปยังแท่นปืนใหญ่ ดังนั้นหลงวี่จึงได้แต่ตามพวกเขาไป ฝ่าบาทราชครู ฉินมู่และพวกพ้องขึ้นไปเหยียบบนแท่นปืนใหญ่ ทักทายผู้คนที่นั่นจักรพรรดิแทบจะควบคุมความตื่นเต้นของเขาไม่ได้ และโบกไม้โบกมือ ไม่ต้องมากพิธีคุณนางฉินที่รักปืนใหญ่นี้ฉินมู่ก็ยิ้มฝ่าบาทรู้สึกมีชีวิตชีวาหรือไม่ จักรพรรดิกระตือรือร้นแล้วหัวเราะ ยอดเยี่ยมปืนใหญ่นี้ทำให้ข้าใช้เพื่อสังหารเทพเจ้าที่ส่งภัยพิบัติมา นี่คือการผดุงความยุติธรรมแทนสวรรค์น่าเสียดายที่เทพเจ้าตนอื่นวิ่งหนีเร็วเกินไปไม่อย่างนั้นข้าคงจะแบ่งปันให้ราชครู ได้สดชื่นบ้างเผยแผ่ความสุขให้ไปถึงคุณนางฉิน อารักษ์ข้างหลังก็ไอออกมาฝ่าบาทโปรดระวังคำพูด จักรพรรดิก็โบกมือ เจ้าก็อย่าไปบันทึกมันสิ แค่นี้ก็เรียบร้อย ข้าคันในหัวใจมานานแล้ว อยากยิงปืนใหญ่สักกะทีหนึ่ง แต่ข้าจะทำอะไรได้ในเมื่อมันต้องเผาผลาญหินยามากมาย หากว่าข้าไม่ได้ทราบข่าวว่าคุณนางฉินตกอยู่ในอันตราย ถูกเทพเจ้าหน้าตาประหลาดลักพาตัวไป และยังมีเทพเจ้าต่อสู้กันที่นี่ ข้าคงไม่มีโอกาสได้ใช้ปืนใหญ่มหึมานี้ จริงสิคุณนางฉินที่รัก มานี่มาพบผู้เสียหายหน่อย เจ้าสำนักแห่งสำนักกระบี่มหาสเวทเขามาเพื่อถวายอีกา กล่าวว่าเจ้าได้นำตัวตนหน้าตาประหลาด และฝูงมังกรไล่เขาไปบุกชิงสำนักกระบี่มหาสเวทของเขา ฉินมู่มองไปยังข้างหลังจักรพรรดิและเห็นผู้เฒ่าผมขาวก้าวออกมา เจ้าสำนักท่านนี้กล่าวว่า เจ้าและชายประหลาดคนนั้นได้ไปชิงสมบัติล้ำค่าของสำนักกระบี่มหาสเวทของเขา จักรพรรดิยิ้ม ข้าคิดว่ามีอะไรผิดปกติจึงเชิญราชครู เขากล่าวว่าลัทธินักบุญสวรรค์ของเจ้าไม่มีมังกรไล่เขามากมายขนาดนั้น เจ้าน่าจะตกอยู่ในอันตราย ชินมู่กล่าวขอบคุณราชครู ราชครูเอ่ยว่า ไม่มีความจำเป็นต้องขอบคุณข้า ขอบคุณเจ้าสำนักมหาสเวทดีกว่า หากว่าเขาไม่ได้มาถวายอีกาที่เมืองหลวง คงไม่ใครรู้ว่าเจ้าตกอยู่ในอันตราย เจ้าสำนักมหาสเวทเอ่ยว่า ผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิด ข้าคิดว่าเจ้าลัทธิฉินหมายจะบุกสำนักกระบี่มหาสเวทของพวกข้าและฮุบเอาสมบัติวิเศษ ข้าจึงรีบรุดไปยังเมืองหลวง ไม่คิดเลยว่าจะกลายเป็นการกระทำความดีความชอบ เจ้าลัทธิฉิน ในคุณเขามหาสเวทมีสมบัติอยู่ไหม หากเจ้าลัทธิฉินได้สมบัตินั้นมา จะคืนให้กับสำนักกระบี่มหาสเวทของข้าได้หรือไม่ นี่ ฉินมู่ก็เผยสีหน้าลำบากใจ ไม่รู้ควรบอกความจริงแก่เจ้าสำนักมหาสเวทหรือไม่ นายทหารหนึ่งก็เหาะมารายงานว่าฝ่าบาทค้นพบศพของเทพเจ้าแล้ว จักรพรรดินั้น จิตวิญญาณก็ฟูขึ้นมาทันที เขาโบกมือนำมันมา โอเค เจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ